Sorry ไม่รู้
เดี๋ยวมีมีใครอยากจะได้ไมค์เดี่ยวน้องๆคนที่เหลือบ้างไหมครับผม
อ่า มีใครไหมคะ
มีมีฮะเดี๋ยว
ถ้ามีเดี๋ยวแจ้งพี่ดง หลังจากสัมภาษณ์นี้นะคะ พร้อมไหมคะ เดี๋ยวน้องรีบค่ะห้าสี่สามสองอ่ะ
อ่ะทั้งคู่เลยซีซั่นสองแล้วแบบมันมีอะไรยากเพิ่มยากเพิ่มขึ้นอะไรบ้าง ครับ
ที่ที่ยากก็จะเป็น ความรักของธารไทยครับ เพราะว่า ตัวธารไทยเนี่ยก็คือจะรักกันมาทั้งหมด เจ็ด ปีแล้ว เราก็จะต้องสื่อแบบถึงความสัมพันธ์ของธารไทออกมาให้ทุกคนดูว่า เออเรารักกันมา เจ็ด ปีจริงๆ มันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงครับผม
เส้นความรักก็คือมันดูเหนียวแล้วก็มันดูหนาแน่นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันมาตั้ง
อืม
เจ็ด ปีแล้ว
เออ
อืม
พี่มิวครับความผูกพันเจ็ดปี ครั้งนี้มันยังไงบ้างคะ
คือ สิ่งที่ เราต้องการสื่อคือ
อืม
เหมือนพอเริ่มซีรีส์มาครับคือมันทำซีรีส์ไปเจ็ดปีซึ่งพอมันเปิดมาปุ๊บว่าคนดูต้องรู้เลยว่าเราทั้งสองคนน่ะ
อืม
รักกันมาทั้งหมดเจ็ดปีกิจกรรมที่ทำมามีอะไรบ้างความสัมพันธ์ที่เพิ่มเข้ามามีอะไรบ้าง
อืม อืม
แล้วก็ความความพิเศษของมันคือการที่ทั้งสองตัวละครน่ะรู้จักกันมากขึ้นทำให้มันมีหลายๆอย่างที่เข้าใจกันมากมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าเป็น character ที่ถ่ายทอดกัน อย่างที่บอกไปก็คือธารอาจจะมีความแบบอาจจะขี้โมโหมากขึ้นจากไทป์หรือไทป์ก็อาจจะมีความเย็นลงจากธารเพิ่มเข้ามาอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูครับผม
อืม ใช่ อย่างซีซั่นนี้จะมีแบบว่าอาถรรพ์เลขเจ็ดความรักนี้เข้ามาเกี่ยวข้องไหมคะ
อย่างภาคอ่ะ
<laughs>
ก็เห็นเขาบอกว่าเลขอ่าเจ็ดปีก็จะเลิกกัน
ใช
เอออาถรรพ์เลขเจ็ดอย่างนี้ไง
่
ในเรื่องก็ รอติดตามครับ
โอ้
ก็
ย
ก็ก็ก็คิดว่าจากชื่อเรื่องนี่ครับผมที่ Seven Years of Love เนี่ยก็มาจากเรื่องอาถรรพ์เจ็ดปีนั่นแหละ
อืม เออ เออ
ก็พี่เมย์เขาก็บอกว่าเหมือนเวลาคบกันเจ็ดปีก็มักจะเลิกกัน
อืม
ก็อย่างตัวละครสองตัวเนี้ยพอเจ็ดปีปุ๊บดันมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นมามีตัวละครที่เข้ามาใหม่ทำให้แบบความสัมพันธ์ของสองทั้งสองตัวละครนี้มันสั่นคลอนลง
อืม
อย่าง
ก็ต้องรอ
อืม
ภาคแรก
ติดตาม
ชูเราคู่เราแบบเป็นที่หนึ่งแบบตอนเนี้ยแบบมีน้องๆมาเพิ่มเรากลัวไหมว่าแบบคู่กระแสคู่เราจะ drop ลง
โอ้ก็ไม่กลัวนะครับเพราะว่าเหมือนพอมีน้องๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้นมีหลายๆคู่เนี่ยมันทำให้เนื้อเรื่องมันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นแล้วก็น้องๆเนี่ยก็จะเข้ามามีส่วนกับความสัมพันธ์ของTharnTypeด้วย
ใช่ครับผม
อืม ก็คือเชื่อมั่นบอกไม่ drop ลงแน่นอนสำหรับคู่จิ้นเรา
<laughs>
ดีครับ
ความจิ้นเรา
ช่วยๆกันครับผม
เออ <laughs> แอบกดดันไหมครับผมเพราะว่าคนคาดหวังแล้วตั้งตั้งตารอคอยมากกับซีซั่นนี้
ก็อืมเราจะกดเหมือนกดดันตัวเองมากกว่าแบบเวลาแสดงอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะ ทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด เพราะว่าจากซีซั่นหนึ่งกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดี
อืม อืม
เราก็จะพยายามทำซีซั่นสองออกมาให้ดีที่สุดครับผม
อืมเห็นกับ
เหมือนการพัฒนาเราต้องเพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะซีซั่นแรกมันก็ไม่ได้มีอะไรยากแต่ซีซั่นนี้เห็นเราแบบต้องทำเอฟเฟกต์นานหลายชั่วโมงด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะทำครับผม
กำลังจะทำใช่ไหม
ก็อยากรู้ไหมว่าจะกี่ชั่วโมง
แต่น่าจะนานอยู่
มาถึงซีซั่นนี้เห็นพัฒนาการในตัวเองยังไงบ้างครับกับ
ครับ อืม พัฒนาการเหรอครับ หมายถึงใน
ในการแสดง
อ๋อในการแสดงใช่ไหมครับ พวกแบบเวลาทำความเข้าใจใน character อะไรพวกเนี้ยผมว่ารู้สึกว่าผมสามารถทำความเข้าใจได้เร็วขึ้น
อืม
มากกว่าซีซั่นหนึ่งเพราะในซีซั่นหนึ่งด้วยความที่แบบเหมือนกับว่าที่เรายังใหม่ด้วย เราก็อาจจะต้องให้พี่ๆคอยช่วยเยอะหน่อย แต่ว่าพอมาซีซั่นเนี้ยกลายเป็นว่าเราอาจจะต้องเป็นคนที่คอยช่วยน้องๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่แทนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมพี่มิวล่ะครับผม
ก็คล้ายๆกับกลัฟเหมือนกันครับผมเพราะว่าด้วยความที่เรามีความชินมากขึ้นแล้วก็คุ้นเคยกับการถ่ายทำมากขึ้น
อืม อืม
มันทำให้หลายๆ ครั้งเนี่ยเราอ่านบทแป๊บเดียวก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยแล้วก็ใช้การบีบหน้าเซตเอาเลยว่าพี่เมย์แล้วก็พี่เก้ผู้กำกับเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างต้องการ mood and tone ประมาณไหนแล้วก็ต้องการให้ character เป็นยังไงความสัมพันธ์ตัวละครเป็นยังไงเราก็จะไปบีบหน้าเซตให้เลยครับผม
อืม
อย่างภาคแรกเราแบบมีแบบเสนอความคิดแบบว่าต่อบทแบบเพิ่มเข้ามาเป็นมุมของตัวเองแบบภาคนี้มีไหมคะ
มีส่วนร่วมในการแบบ
ถ้าถ้าถ้าของผมส่วนใหญ่จะเป็นเวลาเข้าเข้าซีนกับเทคโนครับ
ดีไซน์ฉากไหม อืม
เพราะว่าซีนเข้ากับเทคโนส่วนใหญ่จะเป็นแบบแนว comedy comedy หน่อย ก็จะมีแบบการขายขายไอเดียในบทเพิ่มบทอะไรอย่างเงี้ยให้พวกพี่เมย์
เออ ขายความ comedy อย่างนี้เหรอเราเออ
ใช่ใช่ใช่กับพี่ติ๋มไมค์ครับ ก็ถ้าเกิดพี่เมย์กับพี่เก้เห็นดีด้วยก็จะเอาไปใส่ในซีนกัน
อืม กับขาย comedy พี่มิวขาย love scene ไหมคะ
โอ้ย love scene นี่ต้องให้พี่เมย์เลยพี่เมย์เป็นคนที่เหมือนคิดคิด
เออ
love scene ดีมากๆอยู่แล้วครับผมแล้วก็จะได้เห็น love scene ใหม่ๆจากซีซั่นนี้ด้วยส่วนเรื่องเรื่อง
อ๋อ
character เนี่ยที่ช่วยขายจะเป็นแบบเรื่องความสัมพันธ์มากกว่าเพราะว่าความสัมพันธ์ของตัวละครที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันเยอะมากๆ
อืม อืม
ทำให้เราก็ต้องมานั่งคิดว่าอะอย่างผมอะจะเข้ากับไตเติ้ลบ่อยที่เป็นน้องชายของผมก็จะต้องดูว่าธารกับไตเติ้ลเนี่ยเอ๊ะธารกับผู้กัน
อืม
จะมีความสัมพันธ์ยังไงบ้างที่เข้ามาสนิทกันมากน้อยแค่ไหน
อืม
มีการแบบ touching กันยังไงบ้าง อันนี้ก็แบบต้องทำการบ้านกับไตเติ้ลเหมือนกันครับผม
อืม สองคนเตรียมตัวรับมือกับกระแสดราม่าและเตรียมรับมือกับกระแสเปรียบเทียบยังไงบ้างคะแน่นอนมันต้องมีอยู่แล้ว
อ่า ของผมคิดว่า
ก็ อ่าพี่ก่อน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 
อ่ะพี่แม่ก่อน
ก็เราเราคิดว่าเราทำงานเต็มที่แล้วทุกครั้งทั้งสองคนเนี่ยแหละก็ทุกครั้งที่เราเล่นอ่ะเราเต็มที่มากจริงๆทั้งตัวบททั้งร่างการแสดงก็คิดว่า
ใช่
เราเต็มที่แล้วแหละเราพร้อมพร้อมพร้อมจะรับเนื้อว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราตั้งใจทำแบบเต็มที่แล้ว ถ้าเกิดผลออกมาจะเป็นยังไงเราก็จะไม่เสียใจ ครับผม
ฝากติดตามนิดนึงทางช่องวันสามสิบเอ็ดเหมือนเดิม
ครับผมก็ฝากติดตาม TharnType The Series ซีซั่นสองเนี่ยนะครับ
อืม
ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แต่ว่าวันไหนเวลาไหนก็เดี๋ยวประกาศอีกทีครับ
อืม โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะ